ตอนนี้นะครับ ถ้าใครที่เคยติดตามดูช่อง YouTube Channel ของผมเนี่ยจะเห็นได้ว่ารถที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันคือรถ Harley Davidson Road Glide Special ปี 2019 นะครับ แต่ว่าได้มีการอัพเครื่องจากเครื่อง 114 cubic inch นะครับ กลายเป็นเครื่อง 131 cubic inch รวมถึงการติด tour pack การเปลี่ยนโช้คนะครับ การเปลี่ยนยางคือทำทุกอย่างมาเบ็ดเสร็จดีพร้อมมาก แต่ว่าทำไมวันนี้ผมถึงยังมาอยู่ที่ศูนย์ของ Harley Davidson อยู่ สาเหตุหลักๆเลยที่วันนี้ผมมาที่ศูนย์ Harley Davidson พระราม 9 นะครับ หรือ Power Station Bangkok นั่นคือผมกำลังมาดูรถของปี 2022 ซึ่งเป็น Road Glide แต่เป็น Road Glide Ultra และเป็นตัว cvo แล้วถ้า Road Glide Special ปี 2019 ที่ผมได้ทำการ custom จนกระทั่งมันเป็นรถที่มันลงตัวดีมากอยู่แล้ว แล้วทำไมล่ะ ทำไมถึงยังจะต้องมาดูตัว Harley Davidson Road Glide ที่เป็น Ultra จริงๆนะครับ แล้วก็เป็นตัว cvo ด้วย แต่เป็นของรุ่นปีที่ใหม่กว่า มันมีสาเหตุ สาเหตุหลักๆ มันมีอยู่ตรงที่ว่าไอ้ Road Glide Special ปี 2019 ของผมเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นโมเดลก่อนหน้าปี 2020 มันก็เลยเป็นรถที่ไม่ได้มี traction control ถามว่าจริงๆ ไม่มี traction control ผมเดือดร้อนไหม ก็ไม่ได้เดือดร้อนมากขนาดนั้นนะครับ เนื่องจากว่าเราสามารถที่จะควบคุมความเร่ง หรือว่าแรงบิดของรถเนี่ยอยู่ที่มือขวาเราในการบิดว่าเราจะเปิดมากเปิดน้อยแค่ไหน smooth มาก smooth น้อยแค่ไหน แต่แน่นอนครับ การที่พอมันไม่มี traction control แล้วถนนประเทศไทยรวมถึงอากาศประเทศไทย ซึ่งหลาย ๆ เดือนมันเป็นหน้าฝนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนยางดีขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่พอมันไม่มี traction control น่ะ การที่เราขับขี่แล้วเราจะต้องระวังเป็นอย่างมากในเรื่องของการเปิดคันเร่ง มันก็ทำให้การเดินทางของเราบางทีอะบางจังหวะบางช่วงเนี่ยมันเครียดมากกว่าจะสนุก ก็เลยลองหาวิธีการหลาย ๆ วิธีการแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราจะอัปเกรดตัวกล่องมันได้ไหม ทำยังไงก็ได้ให้รถปีเก่ามันสามารถที่มี traction control เหมือนรถปีใหม่ ๆ ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถเมื่อมันทำมาเป็นเครื่อง 131 หรือเป็นรถ Harley เดิม ๆ ก็ตามนะครับ ที่เป็นเครื่อง 114 หรือ 117 เนี่ย แรง torque มันเยอะ พอมันเจอสภาพถนนที่มันลื่น หรือมันมี grip ค่อนข้างน้อยเนี่ย มันมี traction ที่ค่อนข้างน้อย การที่มันมี traction control เนี่ย มันจะช่วยทำให้การขับขี่ของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะสบายใจที่แน่ๆ ปลอดภัยขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก แล้วทำไมต้องเป็น cvo จริงๆ ไม่ต้องเป็น cvo ก็ได้ครับ สามารถที่เป็นตัว Road Glide ในปีใหม่ๆขึ้นมา มันก็จะมีพวก Touring เนี่ย มันก็จะมีตัว traction control เกือบหมดแล้วแหละ หรือหมดแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆในระดับ Road Glide Special เนี่ยมีแน่ๆอยู่แล้ว แล้วทำไมต้องเป็น cvo ไอสาเหตุหลักๆเนี่ยมันมาจากว่าอย่างนี้ ตัว Road Glide ในช่วงปีหลังๆมาเนี่ยครับมันไม่มีการทำ Road Glide Ultra คือเป็น Road Glide เป็น Road Glide Special แต่มันจะไม่ได้มีตัว Tour Pack ซึ่งถ้าผมซื้อตัว Road Glide Special ผมก็ต้องมานั่งซื้อ Tour Pack อีก เพราะว่า ถ้าผมจะขายรถผมเพื่อจะซื้อรถคันใหม่ ผมก็ไม่ได้มีความอยากรู้สึกว่าจะต้องย้าย Tour Pack ออก ก็เลยพยายามจะหารถที่เป็น Road Glide Ultra แท้ๆ แบบมี Tour Pack มีการ์ดเข่ามีทุกอย่างมาครบ หวยมันก็เลยมาออกอยู่ที่การลงตัวของมันก็คือตัวรถตัว Road Glide CVO ปี 2022 นี่แหละครับ ซึ่งบังเอิญ ว่ามันได้มาถึงที่สุดแล้ววันนี้แล้วเขาจะ unbox กัน ไปดู เวสเนสเท่านั้นนะ 5 HP นี่ กำลัง unbox อยู่ ตอนนี้เขาก็ยัง unbox กันอยู่นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะในรายละเอียด ไม่ต้องพูดเลยมากหรอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุของการที่จะเปลี่ยนจากตัว Road Glide Special 2019 นะครับ ซึ่งผมทำ custom เป็น Ultra ไปคือมีกระเป๋าหลังมีอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยนะครับลำโพงมีเหมือนกันหมดเลย นอกเหนือจากเรื่องของเทคโนโลยีของ traction control ของรถปีใหม่ๆแล้วเนี่ย ซึ่งอย่างที่ผมบอกถามว่าจริงๆจำเป็นไหมทุกวันนี้ผมก็ยังใช้รถคันเดิมได้โดยไม่ต้องมี traction control ไม่ติดอะไรเลย เพราะว่าเราก็แค่ขี่มันช้าลงขี่ด้วยความระมัดระวังมากขึ้นเท่านั้นเอง แต่ว่าพอเรามาดูรวม option ทั้งหมดนะครับ ในรายละเอียดความสวยงามของตัวรถคือมันสวยมากรายละเอียดเยอะมากๆ ของแต่งที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นตัวพิงหลัง จะเป็นระบบต่างๆ เครื่องยนต์ 117 นะครับ มีสีสันสวยงาม ไม่ต้องหาสาเหตุอื่นแล้ว ที่เหลือคือรอแค่ เหลือรอ final ราคานะพี่ <laughs>
ไม่เอาอยู่แล้วแหละเอาความเนี่ยรู้แล้ว